คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติก ชุมชนประชารักษ์ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ พวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมนายกันกันนินรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกที่ปรึกษานายก สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับ ว่าที่ร้อยตรีสมชายจาจุ๋ย รักษาการผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาลเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่บริเวณถนนในชุมชนประชารักษ์ ซอยสอง เขตเทศบาลนครแม่สอด เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการปรับปรุง ขยายผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต พร้อมยกระดับผิวไหล่ถนนด้วยการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำ บริเวณถนนชุมชนประชารักษ์ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างบริษัทผู้รับเหมา ได้นำรถบรรทุก พร้อมรถปูยางแอสฟัลติก และรถบดยางแอสฟัลติก เข้าทำการราดยางแอสฟัลติกทับถนนเดิม เพิ่มผิวการจราจร เพื่อให้ประชาชนมีความสะดวกสบาย และปลอดภัยในการใช้ถนน แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง และสามารถรองรับน้ำเสียจากบ้านเรือนประชาชน ทางเทศบาลนครแม่สอดต้องขออภัย ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณ งานก่อสร้างที่ได้มีการปรับเปลี่ยนยกฝาท่อระบายน้ำ พร้อมเริ่มทำการเทราดยางแอสฟัลติก เพื่อขยายผิวจราจรในครั้งนี้